ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เพจคนเหนือนะฮะยุทธภูมินามวงศ์ครับพาท่านมาที่ บ้านไตรแก้วนะครับตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยครับผม แล้วก็สถานที่ที่จะพาท่าน ชมตรงนี้นะครับก็คือ อนันตฟาร์มนะครับซึ่งเป็นฟาร์ม ของคนรุ่นใหม่นะครับครอบครัวนะครับเป็นการบริหารจัดการในระบบครอบครัวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมพาท่านมาชมรีวิววันเตอร์เนาะ ครับเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเชียงรายนะฮะอันนี้เปิดมาตั้งแต่ วันที่หก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ที่ผ่านมานะครับวันนี้ ขณะนี้ที่นี้กำลังเริ่มพัฒนากันนะครับอนันตฟาร์มนะฮะที่บ้านไตรแก้วนะครับ ตำบลเวียงเหนืออำเภอ เวียงชัยนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ
เดือนนี่จ้ะ แต่นี่กำลังป่านี่ยังตัวโตเพราะว่า กำลังเดือนธันวานี่กำลังหลอก
ก็ในพื้นที่
กำลังหลอก
หกสิบกว่าไร่นะครับได้มีการพัฒนา ตรงนี้ให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ของนักท่องเที่ยว และท่านที่ชื่นชอบการเกษตรธรรมชาติ มาที่นี่ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเกษตรแบบ
นี่ป่าป่าแรดเออป่าแรดมันต้องใช้เวลาสักสองสามปีเออแต่ซื้อมา
ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะ พื้นที่หกสิบไร่นี่ก็จะมีโรงเรือน
เอ่อปลาคาบ
เมลอน
ปลาคาบเป็นไงปลาคาบของหลานสาวผมปล่อย
มะเขือเทศนะครับแล้วก็ผัก หรือผักสวนครัวต่างๆนะฮะ
นี่ครับมีปลาบึกอยู่ปล่อยลงไป
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เอ่อสาวกว่าตัว ปลาบึก
เป็นร้านอาหารนะครับ
ก็ป้าอยากคิดอย่าง ปล่อยลงไปสาวกว่า
เป็นร้านอาหาร
นี่ปลาคาบที่แรก
น้ำชากาแฟนะครับอาหารตามสั่ง โดยใช้ พืชผลการเกษตรในพื้นในฟาร์มตรงนี้นะครับเป็น มาแปรรูปนะครับ แปรรูปเป็น อาหารปลอดภัยนะครับ เพราะระบบตรงนี้นี่จะเป็นระบบที่ ค่อนข้างจะ ปลอดภัยนะครับ เพื่อนผมจริงครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินชมโดยรอบ ของฟาร์มอนันตฟาร์มแห่งนี้นะครับ ครับตามผมมาเลยนะครับ โอ้ <laughs> วันนี้มา
กำลังจะทำเนี่ยครับทำทำเป็นหลาว แต่ตอนนี้ช่วงนี้เราแค่
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านได้ รู้จักนะครับ
เออได้ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟลูกเนี่ยปลาคาร์ฟ
ครับตอนนี้
ตัวซื้อตัวเล็กๆซื้อตัวเล็กๆมาตัวสิบบาทตัวนี้ตัวโตละ
นักท่องเที่ยวกำลังมาชม ป่านะครับ
เดี๋ยวได้เออเราเพิ่งเอาปล่อยลงอีก
<laughs> อาจารย์
สองร้อยตัว
ประเวศนะครับ
ปลาคาร์ฟ
เจ้าของ
มันไม่ใช่ปลานี้กินแต่มาปล่อยมัน
ครอบครัวอนันตฟาร์ม กำลัง
เนี่ยในตัวเนี่ยเนี่ย
อธิบายให้นักท่องเที่ยวได้ชม
มาถึงปี ตัวนี้นะไซส์ขนาดนี้เขาแต่เขาขายกันที่ประมาณสามสี่ร้อยบาท
พี่แจงแกให้เอากาแฟมาให้ด้วย
เอามาปล่อยทีแรกเอามาลองปล่อยอยู่เจ็ดแปดตัวมาได้ก็ทุกว่ามันเหนือนี่แต่ลงบอลดีนี่โตเร็วมากครับผม
วางอยู่ตรงนั้นนะคะ
อันนี้ป่าไงครับอาจารย์
เนี่ย
วางปล่อยนี่
อ่ากูยางครับมีป่าแรดมีป่า ป่าดุกแต่แต่ป่านิ้นบ่ได้ปล่อยแพร่ดีขนาดเลยป่านิ้นนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็มีปลา ปลาคังหางแดงปลากดคังนะฮะ
อืม
อ่ามีปลากระโห้นะครับที่ปล่อยลงไป เนี่ยปล่อยเพราะอุปกรณ์นี้มันตกเป็นบออยู่แล้วนะครับเขาปล่อยออกไปเนี่ย นี่ธรรมชาติดูแลมันนะครับ
อาจารย์ประเวศแนะนำตัวนั่นนะครับ
เอ่อผมอ่าอาจารย์อ่าผมประเวศอนันต์เอื้อครับนะครับเป็นลูกอ่าคนที่สองเป็นชายกลางนะครับของครอบครัวอนันต์เอื้อนะครับนะครับ
แนะนำสถานที่ตรงนี้หน่อยอยู่ตรงไหนครับ
อ่า อ่าตรงนี้อนันตฟาร์มครับอ่าอยู่บ้านไตแก้วตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับบ่ไกลจากเมืองครับนะครับถ้ามาจากอ่าอ่าตรงบ้านไตแก้วนี้จะเป็นอ่า กับไออยู่เขตอำเภอเวียงชัยนะครับอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นเขตอำเภอเมืองมีแม่น้ำกกอ่ากั้นอยู่นะครับถ้าเรามาอ่าจากอ่าทาง อ่าแยกอบจนะครับจากจากถึงฟาร์มนี่สิบสองกิโลนะครับ
ไม่เอา
ถ้ามาจากห้าแยกพ่อขุนก็คือมาเส้นอ่าไปยังมนมาทางฝ่ายเชียงรายนะก็ประมาณสิบสี่สิบห้ากิโลครับมาถึงที่ฟาร์มเรา
ครับ ไม่เอานี่จะได้อย่างพองครับ
<laughs> บรรยากาศดีครับวิวสวยความความความเป็นธรรมชาติที่บ่บ่ไกลเมืองนะครับ
ม บรรยากาศดี มีอย่างพองทั้งพุ่นทั้งพุ่นจะเป็นนั้น ดอกคอสมอสกำลังงามเลย
อ่ามีดอกไม้มี อ่าทุ่งนานะครับทุ่งนาสีเขียวนะครับอ่า
ทุ่งนา ครับ
อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองเป็นทุ่งรวงทองของที่นี่นะครับบรรยากาศ
ครับ
อ่า ชิลๆบ่ไกลเมืองนะครับนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณเข้าใจครับครับผมพาเดินท่านเดินชมบริเวณตรงนั้นนะครับ
นะครับ
ก็ พื้นที่หกสิบกว่าไร่นะฮะ มีท้องทุ่งนานะฮะตอนนี้กำลัง อ่าปลูกดอกคอสมอสอยู่นะครับ แล้วก็มีบ่อปลา นะฮะแล้วก็มีโรงเรือน โรงเรือนของเลมอนนะครับตอนนี้ มะเขือเทศ แล้วกำลังจะลงผัก พืชผักสวนครัวตัวนะใช้ระบบ อ่า ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับไม่ใช่ปลูกแบบเดิมดั้งเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาแอวแล้วครับเนาะ เปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับเปิดตั้งแต่วันที่หก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ ก็ รองรับเทศกาลสงกรานต์ได้สบายๆเลยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบ พาครอบครัวมาแอวนะฮะ ตรงปุ้นกำลังทำเนินเช็คอินถ่ายรูปอยู่นะครับ กำลังพัฒนากันนะฮะ แล้วก็ถ้าขึ้นตรงปุ้นเนี่ยก็จะเห็น ท้องทุ่งนา เห็นสวน ดอกคอสมอสนะครับ นี่นี่เป็นดอกไม้คอสมอสนะครับ ก็ดอกกำลังเบ่งบานสวยงามทีเดียวนะฮะ เหมาะสำหรับ ท่านมาถ่ายภาพเนาะครับเนาะ ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเช็คอิน แห่งใหม่เหมาะสำหรับ ยุคภัยโควิด สิบเก้า กำลังระบาด ที่นี่รับรองปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเป็นที่โล่งนะครับอากาศถ่ายเทแล้วก็ เป็นธรรมชาตินะคนบ่พลุกพล่านนะ เพราะนั้น การท่องเที่ยวสงกรานต์ใกล้จะถึงเนี่ย เราก็ต้องเลือก มาแอวสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะที่นะครับธรรมชาติดอกไม้ ท้องทุ่งนานะครับ อากาศโล่งๆ สบายๆมาแล้วยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การเกษตรตัว เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู โรงเรือนนะครับซึ่งตอนนี้ กำลัง เมลอนนะฮะกำลังออกลูก ดกๆอยู่นะฮะ ครับ นี่ผมพา ท่านมาที่นี่แล้วนะครับเนาะ สวยงามมากนะครับดอกคอสมอสนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็บ่ไกล จากตัวจังหวัดนะครับ ออกมาทางไปทางอำเภอเวียงชัยนี่ ก็ สิบกว่ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับประมาณสิบ สี่ สิบสองกิโลเมตรนะฮะ ท่านก็ยังสามารถเชื่อมต่อการท่องเที่ยวไปที่ วัดพระเจ้าโบราณนะครับ ที่บ้านเวียงเดิมตัวนะฮะ เลยมาเลยพระเจ้าโบราณเวียงเดิมมาก็ ระวังระวังที่จะไปโบราณสถานพระเจ้ากือนาก็จะ ทางซ้ายมือท่านก็จะเห็น ป้ายนะครับเข้าประตู อนันตฟาร์ม นะครับ นี่เป็นโรงเรือน เมลอนนะฮะ โรงเรือนเมลอนนะครับ ซึ่งตะกี้นะครับทาง เจ้าของ ฟาร์มเปิ่นปาผมเข้าไปดูถ่ายทำด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านจะดูในรายละเอียด ด้านใน ฟาร์มเมลอนนะฮะ ก็คลิกเข้าไปดูที่ เพจคนเหนือ YouTube ของนายยุทธภูมินามวงศ์ ได้เลยนะฮะ ก็จะ นำเรื่องราวของฟาร์ม ไว้ตรงนั้นนะครับ ตะกี้ผมเข้ามาแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ผม นำ มือถือถ่ายโดยรอบ ให้ท่านเห็น สภาพโดยรอบนะฮะ ก็ระบบ การให้น้ำให้ปุ๋ยก็จะเป็นระบบ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะเป็นระบบการควบคุม ควบคุมค่าของ กรดความเป็นกรดเป็นด่างค่าของปุ๋ย ที่สอดคล้องกับความต้องการ เจริญเติบโตของ ของพืชนะครับ นี่เป็นด้านเข้านะ ตะกี้ผมเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมเห็น พาท่านเดินชมรอบๆนะครับ ถ้าท่านสนใจรายละเอียดมีคลิป ที่ผมได้เข้าไปตะกี้นะถ่ายทำไว้นะครับ ที่เพจคนเหนือครับ ก็จะมีปลูกผัก แนวตั้งตัวด้านในนะ ก็มีมะเขือเทศ พันธุ์ ผมจำไม่ได้เป็นพันธุ์อยู่ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันนะครับสถานที่ ก็อยากจะแนะนำ ให้ท่านนะครับรีวิวให้ท่านเห็น แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเชียงรายนะครับ อยากให้ท่านมาแอวกันนะครับที่เวียงชัยตำบลเวียงเหนือนะครับ บ้านไตรแก้วนะ อนันตฟาร์ม มาถ่ายรูปบ่บ่มีค่า บ่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับเขาแอวฟรีถ่ายรูปฟรี นะฮะแต่ท่านอาจจะ อุดหนุนน้ำดื่มอาหารสั่งอาหารเป็นทานนะครับ และยังสามารถท่านยังสามารถเข้าชม ฟาร์มเมลอนฟาร์มมะเขือเทศ ด้านในได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่ง นะครับ ที่ผม แนะนำ ให้ท่านมาแอวกันนะครับในช่วง เมษาสงกรานต์นี้นะครับฮ้อนๆพาครอบครัวมาแอว พาลูกพาหลานมาแอวนะครับ สถานที่นี้นะครับ เงียบๆนะฮะอากาศโล่งๆสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารตอนยอนนะครับเนาะ <laughs> ร้านอาหารตอนยอนนะฮะ ชื่อน่าฮักดีนะครับ สั่งอาหารที่นี่น้ำชากาแฟนะครับ ขอบคุณนะครับน้ำดื่มกาแฟขอบคุณเจ้านักนะครับ
ค่ะมีอย่างที่ชมได้นะเจ้าร้านกำลังเปิดใหม่
ครับผมครับครับ เดี๋ยวหลังจะพาลูกพาแม่พาเมียไม่แอล
ได้ได้มามาแล้วมาบอกน้องแจงเด้อ
ครับครับ <laughs> ก็มาได้เลยนะครับปลาขอบปลาครัว ปลาลูกปลาหลาน จุงมือบุตรชุดมือหลานมาแอวได้นะครับอนันตฟาร์ม ที่นี่นะครับ ท่านได้ชมบริเวณรอบๆนะครับ สวยงามมากนะฮะ สถานที่นี้นะครับ เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ใน จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนนี้เนาะ นะครับก็มาแอวนี่ได้เลย นะฮะ ผมเห็นพาท่านชม บริเวณโดยรอบ นะอนันตฟาร์มนะครับ ที่บ้านไตแก้ว ตำบลเวียงแกะเวียงเวียงเหนืออำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายครับผม และปิดท้ายด้วย เครื่องดื่ม นะครับกาแฟ ครับรีวิวแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวโดยผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเป็นคนเหนือครับมาแอวกันนักๆนะครับเนอะ